สภาพ้นทางกับเปียกนะานางนางนาน,น,น,นงาน แถวนี่วัปไาหนายดอกทางลงครับเพ่นี่ทางลงบอลเนี่ยนี่ ไปไหนย้อมาไหนอย่าลุยๆๆๆลงหลุมเลยไม่บอกเขาไมนต้องอย่ากับตูดกล่องน้องโดดโมเมนทางนั้นนะอย่าปูเมืองท้ายลงท้ายสิทำทางลงทางไปยั้ย วางไหนมันมื่นได้แถวนี้จใช่ไหมเฮ็ดจะเลิก็เฮ็ดหน่อยนะตามใจท่านมากหน่อยเออยี่บานเกินน้องใม่เอาไปเอาไป,เอาไปเผากินไหมขานาเดเอาบ่อเจ้านอกจะต้องไปหอดุมคือโบราณเนี่ยพอ แนนดอทั้งบู้ดีกัสิเป็นเนี่ยทางบู้ดีกับคนทางคือเก่าดีบู้ดีะดจะไหมกับคนทางคือเก่าตอนลงบ่ได้พักเลยเนอะพักอยู่บนอาบน,น้ำบนเดียวยา,านะยาพาร์กัสยาพาร์กัส คือไว้ได้ย่วัดสบายได้ต้นซุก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 ตทีจริงกต้นซุก่ได้บริโให้ต้นฮะแต่ชีดมวยกุน้ก็สภาคนคนไปตะ้ นี่ตัวสิีดมว่าจะดื่มโทษรสสาบเอาน่ะนี่มาดื่มขวดเสื้ออยู่ขันดื่มโทษรสสาบขันจะสูบุก้ับขึ้นขึ้นนะแค่ไหตัวสิีดมไป

And now. ูบวท่องซิ่วๆวะทำไมวท่องอ๋อนี่ีปซิ่วๆเยนปมหนังมมีเสียงเศร้าตีในลิปมี่กันแน่เนาตู้เนาไม่้าน นี่คืออาจารย์พ่อวันนี้เด้นี่มันเป็นจอมหยุดด้เยนี่ไป,ไปห่วย คือว่ลงคือนโจร้าเราลงยันได้ทิมคลิปวะอันนี้มันจอมหยุดเด้อนี่เด้ออันนี้คือป้านป่าอันนี้คือป้านป่าผ้านหน่อยน้อทางทางถูกที มานี่กันนอนเท้าคนพีก็ได้แทต่อย่าร้ายใจน่งอีบอกไก่เลยมันเก่ไก่แล่เนี่ยพอแต่บริตัวจะกวาดเนี่ยแ้ววจะข้นวันบริตัวยัวขึ้นซื่อให้พนมิกันตังใจถ้าเราจังัไก่ล้วก็ให้แต่ว่าตัวสำนักเราจะให้ในใจ

ไปไปไปเอากนไปไปยังอยากพดกพดไปอยากพดก็เ <apply> ดือดหองแถวเราเดือดแถวทีมกระรเกิดนมาจากไปไปจนไปไปชิฮออะไรจะเผาไปใส่ฮะ บมพักนะตอนนงเขาบมพักเล้ตอนน้งขึ้นจังพักขึ้นกับผาพากเป็นเศร้าเทื่อวะเนี่ยเสียาสา,สยยายสร,ราเพื่อูวาจารย์นระสชิบไูไเพรา่เปียกน,น้อยหนึ่งกูท้องแล้วยังเสียสาราวันเนาะหายหง

เอทอท่านไม่ก,กระไรสองทางไม่ผิดสองกล,ยล,ยลย้ยร่มเหมือนเนาะฉัะนนก,กระได้ยินเสียงน้ำหรอะวิทย์ปลากกล้วยกระได้ย,ยินเสียงน,ำน้ำ กวนจะพอท่องลงน้ำใด้ขนมที่สือมแห้งนะจะาปูเนาะจะขึ้นบริเวณตรงเห็น่้พอท่องนะ ถูกครูบ่แพ้แม่นี่พอเห็นแต่แลอุบลุบๆนั่นบุริคนเลยเด้อมาเรย้อน <dyei> <ulit> เ <laughs> อ้ยไปเป็นถูกด้วมันหามัน่อนหอด,ด, <laughs> วววดวัดีน <h> ักถอนนี่ยอม้วนวาม้ปเนี่ก็ต้องไปหอดพระนหินน่ะก็้องไปห้องน้ำนี่ตน้ยไหมยังไปขุดกระางยัง โอ้ยครับแฟสิบอกเองหรอกไปไปไปบู้ไป เป็นยัไิ้จะฆ่าฆ่าหรอมงไปรอต้องไปซื้อครับลงไปน้ำคอนใหม่ก็ได้ลงไปซื้อก็ได้ไปวัดสองแทนจุน่าตงไปน้ำค้อนใหม่เป็นไงโอ้ตายเลยหมื่นหมื่นปนี่ไปปีนต้นไอยจกเบัว เียเดชุนาขาต้มาน้ำสใหม่ก็มาลงอยู่นี่ บกวเกียวกันเลยควาของหยาทางขาหน่อยเถอะขาหน่อยหยากร้องไงอย่างนี้ทำพะลุมันเ่ยนันเบรกวายูนมื่นเลยเกือมัแกะกองไว้ทำมอย่าง้สีขาด มิดเดีกับแมนแนแลวันนี้เรงพักหนึงเดียวกัฮอดว่างน้ำยาสือได้่องไปตามทางเขามาว่าเบื้องต้ไปกัทางนี้เหรอพ่อม่ดีนะก็เลยหวานาะเ่ยอยากอาเอาเอาเดิมที่เกิด นดมือได้ได้ได like ้กันบอกออบซีมือได้จะจื้ออดวันบางแข่งบางขาลงมันไม่จะท่างายเหรได้ป่ะเนี่ยมันเปลี่ยนตัวผักนี่วียงขาแล้วขนพทอทีเวียนขาอ เงียมนัม่นเราคนในต้งก่อน,นมาเพราะานเก่งแล้วก็ตึงข้างน้าเลยอย่าพท้อ้อนใครอยากหินสะพานจะเรขึ้นหรอใคนอยากย็นเนอให้ยนที่ขึ้นนาดอ,อนนาแดงเพืเ่อแต่เพื่อแตนอยู่้ว ไปจะไหนร้องท้องไปไปร้องไปท้องร้อง้องถิ่นเนาะพอทองอย่างเดียวไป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 ตุกตุ๊กาเราไปวงลำไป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 มาอยู่แลู้เดียวเลาไปเลาวสั่มแ้บมาคนไปแล้คนหัวหนงยไปไป Ngọt phải bưng ra bớt mình Em <laughs> <laughs> mua <Một> hết xôn Chắc là nhìn sẽ làm thiếu mô đó Đây <laughs> <laughs> đó ม pues ันอะไรซ่อมซื้อบทเจ็บธรรมดาซ่อมซ่อมซ่อมเรือเราออกหอกซ่อมเรือรง เจอคนนั่หมื่นั้านก่อนเจอคนน่มีเก้วแล้เนี่ยเอบ่มีเกี้ยวแลยนีหอดพากตัวเลยกไตกเป็นแล้วโอสอมซื้อๆว่ามีอย่าง สอมหนังงสอมเจ็บ่อง,องดิฟองฟอง,อง <c oughs> ขันดิวะ่นะอง

เราเราเมื่อไงเดี๋ยวคนหัวไหนอยู่เดียวชนต้นไถ่ออกจิ้มมาก่อนคนเดียวในที่สุดเราก็ได้ยินเสียงนำ้ำแล้วจะพ้าขอสอบแล้วยจ้านเด้วยจ้า ยานมองอะไรมองทางก็มีก็แต่นะมันลงนึกม่นึงโอ้ยงอย่ต่างคนเมัเห็นอยู่อางชุยอะไรยู่นีนี่มันเสยดายเว้ยที่สุดก็มาหอดวางน้ำแ้วได้อานน้ำแรเข้ากระหอนนะเนาะ ห่อแอ,นอนรน้ำน้ำหอนแอหอนแอหอนแอเตีียวพูน่นึงนะทั้องเลย